ปกติเลยนะคะ ไม่ได้เป็นคนดูมวย ไม่ชอบอะไรที่เป็นกีฬาเลยค่ะ สมัยเรียนพละศึกษานะคะ เกรดผ่านก็บุญแล้วอะเราไม่ได้เป็นเด็กเรียนนะ แต่แค่ไม่ชอบกีฬาเฉยๆ แต่พอได้ดูมวยนะคะ มันดูเป็นกีฬาที่น่าสนใจมากๆ ไม่ใช่ว่ากีฬาอื่นไม่น่าสนใจนะคะ แต่รู้สึกว่ากีฬาการต่อสู้ทุกๆชนิดเนี่ยมันต้องแลกอะไรมาหลายๆอย่าง เรานับถือนักกีฬาทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นในกีฬาการต่อสู้หรือว่ากีฬาชนิดอื่นๆ มันต้องมีความอดทนมีวินัยต้องแลกกับอะไรอีกหลายอย่างมากๆกว่าจะไปถึงจุดสูงสุด มาค่ะข้อดีอีกอย่างของการเป็นแฟนมวยคืออะไรรู้ไหมคะ คือเราสามารถประกบคู่นักมวยที่เก่งๆมาเจอกันได้ และมันจะไม่ใช่แค่การประกบคู่ที่แฟนมวยตื่นเต้นที่จะดูนะคะ แต่มันจะเป็นการหา the best of the best fighter ตอนนี้นะคะซุปเปอร์เล็กมาแรงสุดๆ เป็นคนที่ทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าหรืออยู่ระหว่างทางของเขา ในการเป็นที่สุดของที่สุด ชื่อของเขาจะถูกจดจำไปตลอดเพราะเขาประสบความสำเร็จอย่างมาก และตอนนี้เขาก็เป็นที่หนึ่งของปอนด์ต่อปอนด์อีกต่างหาก แต่ถ้าเขาอยากเป็นคนที่ทุกคนสามารถพูดได้ว่า คนนี้แหละ ไม่เคยมีใครทำแบบนี้มาก่อน ถ้าไม่ใช่ซุปเปอร์เล็ก ไม่มีใครทำได้แน่นอน อยากให้ซุปเปอร์เล็กเนี่ยขึ้นไปท้าชิงตำแหน่งแชมป์กับตะวันฉายในรุ่นเฟเธอร์เวท และถ้าซุปเปอร์เล็กคว้าเข็มขัดมาได้นะ คิดออกกันไหมคะว่า แล้วมันจะมีใครทำแบบนี้ได้อีกหรอ การทำน้ำหนักสองรุ่นก็ว่ายากแล้ว และทำสามรุ่น oh my god คราวนี้แหละถ้าได้มานะซุปเปอร์เล็กคือสุดยอดแล้วจริงๆ เอาจริงๆปะคะ ก็รู้นะคะว่ามันก็จะมีหลายคนที่จะมาพูดว่าเป็นไปไม่ได้นู่นนี่นั่น แต่ถ้าวันหนึ่งมันเป็นไปได้นะคะ หรือวันหนึ่งซุปเปอร์เล็กอยากพิสูจน์ตัวเองมากกว่านี้ รับรองได้เลยค่ะว่าตะวันฉายยินดีต้อนรับ และนี่นะคะก็เป็นความเห็นของแฟนมวยว่าถ้าสองคนนี้เจอกันจะเป็นยังไง ถ้ามาเจอกันจริงซุปเปอร์เล็กสุดใจอยู่แล้ว ไม่ง่ายหรอกนะ ตะวันฉายป้องกันตัวดีครับ จัดเลยครับแบบนี้สูสี รุ่นเดียวกันสู้เล็กไม่ได้ครับ ไม่อยากให้เจอกันรักพี่เสียดายน้อง เก็บไว้เป็นตำนานดีกว่าเนาะ ผมว่าเล็กเก่งกว่า ถ้าทำ weight เท่ากันหรือตัดเรื่อง weight ออก ถ้าจะต่อยฉายต้องผ่านบอลก่อนไหมหรือต้องผ่านโจ คิดว่าไม่ต้องผ่านนะคะ ขนาดต่อยกับแฮกเกอร์ตี้เนี่ยยังไม่ต้องผ่านใครเลย ตะวันฉายตัวใหญ่กว่าเยอะและอยู่คนละรุ่นครับ ถ้าชกกันแรงปะทะสู้เจ้าฉายยากครับ ใช่ค่ะ คนละรุ่น ถ้าจะเจอกันจริงซุปเปอร์เล็กต้องขยับขึ้นไปค่ะ เพราะอยากให้ชิงเข็มขัดแชมป์ค่ะ ตะวันฉายพอเจอมวยที่เก่งใจไม่ได้ โอ้ก็ยังไม่เคยเห็นตะวันฉายสู้ใครไม่ได้นะคะ การครองเข็มขัดแชมป์เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ได้มาง่ายๆเนาะ สู้ซุปเปอร์เล็กไม่ได้หรอกครับ ใครจะไปรู้ถูกไหมคะ ตะวันฉายกระจอกไม่สมควรเจอกับซุปเปอร์เล็ก โอ้โอ เออเข็มขัดนั้นไม่ได้ซื้อมานะคะคุณพี่กว่าเขาจะได้มาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ คู่นี้น่ากลัวที่สุด เล็กนี่แหละที่จะปรับตะวันฉายถ้าเป็นจริง ผมชอบทั้งคู่ครับแต่ถ้าต่อยกันตะวันฉายจะชนะ นี่คือคู่ในฝันแห่งยุคนี้เลยเล็กคงไม่เพิ่มเวทขึ้นมายกเว้นจะปราบนิโคเคียมรันนาบิวหมดแล้วก่อนนั้นแหละอีกยาวไกลเพราะเล็กก็ยี่สิบแปดปีแล้ว ยี่สิบแปดปีก็ยังไม่ได้แก่นะคะพี่บัวขาวสี่สิบสองยังต่อยอยู่เลยค่ะเป็นไปไม่ได้เลยเป็นไปไม่ได้ใครจะไปรู้คะตอนนี้อาจจะไม่ได้แต่อนาคตไม่ได้มีใครกำหนดไว้เนาะ คู่นี้เห็นด้วยครับแต่ผมไม่อยากให้ชกเพราะว่าผมเทใจรักทั้งคู่ไม่อยากเห็นใครเจ็บนะเข้าใจนะจ๊ะเข้าใจเลยค่ะเป็นแฟนคลับทั้งคู่ก็เข้าใจนะคะแต่อยากเห็นคนที่เก่งที่สุด ให้ตะวันฉายลดลงมาชิงครับ อ่าตะวันฉายไม่ลงแน่นอนค่ะเคยได้ยินตะวันฉายพูดแล้วผมรอดูคู่นี้ครับอยากเห็นจริงๆไม่รู้จะได้เห็นไหมนะคะก็ต้องรอดูกันต่อไป ฉายไม่กล้ากับเล็กฉายเป็นคนชื่นชมเล็กตอนเล็กชกกับเสือคิมฉายยังบอกเลยว่าเล็กที่คนที่เตะแรงที่สุดแล้วและเป็นไอดอลฉาย ชื่นชมกันเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าจะต่อยกันไม่ได้นะคะนักมวยเขาก็ต่างคนต่างชื่นชมกันทั้งนั้นค่ะบางคนนะต่อสู้กับไอดอลยังมีเลยขนาดรุกิยะอันโปเนี่ยที่ต่อสู้กับพี่บัวขาวถ้าเคยได้ดูนะคะ รุกิยะอันโปเนี่ยชอบพี่บัวขาวมากพี่บัวขาวนี่เป็นไอดอลของเขานะคะแต่เขาก็เคยสู้กันมาแล้วและเร็วๆนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะมีไฟที่จะสู้กันอีกค่ะ เล็กต้องผ่านโจให้ได้ก่อนครับอืมไม่น่าต้องผ่านนะคะระดับที่หนึ่งของปอนต่อปอนแล้วไม่ต้องผ่านใครแล้วค่ะไปชิงแชมป์ได้เลยคู่นี้ไม่มีทางได้ชกกันตะวันฉายหนึ่งร้อยห้าสิบห้าปอนด์ไม่ใช่หรอส่วนเล็กเพิ่งเพิ่มเวทมาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเองจะชกกันได้ยังไงลงคลิปเรียกกระแสละสิไม่ได้เรียกกระแสนะคะคุณพี่ขนาดหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเนี่ยไม่น่ามีใครคิดหรอกใช่ไหมคะว่าซุปเปอร์เล็กจะขยับขึ้นมาแต่เขาก็ขึ้นมาเพราะฉะนั้นอะไรก็เป็นไปได้ค่ะ คนละเวทชกกันยากตอนนี้ไม่น่าค่ะตอนนี้ไม่น่าได้ชกกันแต่สักวันก็ใครจะไปรู้มันคือเรื่องของอนาคต นี่ก็เป็นความเห็นส่วนใหญ่นะคะแต่ดูแล้วเนี่ยมันน่าตื่นเต้นนะคะถ้าซุปเปอร์เล็กขยับขึ้นไปจริงๆเนี่ยแต่เจ้าตัวเคยบอกว่าขอพอตรงนี้ก่อนยังพอใจที่จะอยู่ในแบนตัมเวทตอนนี้แต่อนาคตใครจะไปรู้เอาจริงๆส่วนตัวอยากเห็นซุปเปอร์เล็กท้าชิงกับตะวันฉายนะคะเพราะถ้าสมมุติซุปเปอร์เล็กเอาชนะได้เนี่ยเขาอาจจะเป็นคนเดียวในประวัติศาสตร์ที่ครองเข็มขัดแชมป์ในสามรุ่นและมันจะเป็นอะไรที่เป็นตำนานที่โคตรยิ่งใหญ่ มันจะมีใครคะที่ครองเข็มขัดแชมป์ในรุ่นฟลายเวทแบนตัมเวทและเฟเธอร์เวทไม่มีใช่ไหมคะและถ้าซูเปอร์เล็กทำได้ล่ะคะ